ตอนแลงๆ วันอาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งไผ่กิมซุงนะครับ ที่ได้ปลูกไว้นะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร บ่ปลูกหลายกอเด้พี่น้อง ปลูกไว้กอเดียวนะครับ ปีนี้ก็เริ่มมีผลผลิตแล้วนะครับ นับได้ก็ได้อยู่ มีอยู่เจ็ดหน่อปีนี้ครับผม ก็พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ไว้ถ้าแกงใส่ปลานะครับ กับแกงใส่ไก่อยู่ตั๊วละพี่น้องนะครับ นี่แหละเพิ่นว่า ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับผม เป็นหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่คอยติดตามและสนับสนุนคลิปมาโดยตลอด ขอบคุณครับ